สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็มี ลำโพงนะครับเป็นรุ่นใหญ่เลยทีเดียว อาจจะเห็นว่ามุมกล้องเนี่ยกว้างเป็นพิเศษ เพราะว่าเรามารีวิวของใหญ่กันนะครับ ก็เป็นลำโพงที่ทางเราเนี่ยได้มาจากทาง Edifier นะครับผมโดยที่ทาง Edifier เนี่ยเขาเพิ่งจะเริ่มมาลุยทางด้านของ gaming และมัลติมีเดียอย่างเต็มรูปแบบ ผมขอพูดถึงแบรนด์ Edifier ก่อนนะครับเขาจะแบ่งออกเป็น3 segment หรือว่า เป็น3ประเภทหลักๆ ก็คือนะครับเป็นในส่วนของพวกไลฟ์สไตล์นะครับก็จะเป็นเด่นในเรื่องของหน้าตา แล้วก็ใช้งานแบบขำๆสวยงามสามารถตกแต่งหรือประดับตามบ้านได้นะครับผมแล้ว section ที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมัลติมีเดียนะครับมัลติมีเดียเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าเข้ามาถึงในช่วงของความจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงดูหนังก็จะมีทั้งระบบ 2.1 5.1 เป็นต้นไปนะครับจนถึง 7.1 อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมนะครับตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ Edifier Studio นะครับก็จะเป็นชุดลำโพงที่สามารถใช้ในการทำงานในห้องสตูดิโอหรือห้องอัดเสียงได้นะครับผมก็จะมีย่านเสียงที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำในการอัดเสียงเพลงต่างๆนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยเราได้ลำโพงมา test จากทาง Edifier เป็นรุ่น S550 นะครับผมก็เป็น ระบบ 5.1 นะครับจะเห็นได้ว่ากล่องด้านล่างเนี่ยจะเป็นเฉพาะขนาดของกล่อง sub อย่างเดียวนะครับซับวูเฟอร์อย่างเดียว ข้างด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลำโพงทั้ง 5 ตำแหน่งนะครับก็คือ center หน้าซ้ายแล้วก็หน้าซ้ายขวาแล้วก็หลังซ้ายขวานะครับผม โอเคเดี๋ยว เราจะเริ่มมาดูในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆของเจ้า Edifier S550 ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ครับผมก็มาดูกันว่าหน้าตาของเจ้า Edifier S550 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็มาดูเรื่องของลำโพงนะครับลำโพง ซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายหลังขวาหลังเนี่ยจะใช้แบบหน้าตาเดียวกันหมดนะครับก็คือจะหน้าตาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวหมุนให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค ก็มีน้ำหนักพอตัวนะครับ เรื่องของวัสดุแล้วก็งานของงานประกอบของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าละเอียดแล้วก็สวยงามทีเดียว ด้านหลังก็จะเชื่อมต่อแบบเป็นแบบคลิปหนีบแบบนี้ครับก็คือจะเห็นได้ว่าพวก ระบบเสียงชั้นนำหรือว่าสูงๆเนี่ยเขาจะใช้แบบนี้หมดนะครับผมจะไม่ค่อยใช้แจ็คสักเท่าไหร่แล้วก็มีสำหรับการแขวนติดกับกำแพงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเปิดมาดูดอกลำโพงนะครับ นี่เปิดง่ายครับถอดง่ายครับลองซูมดูใกล้ๆเลย วัสดุดีคุณภาพดีทีเดียวนะฮะ สำหรับรุ่น S550 ตัวนี้โอเค ต่อลำโพงตัวแรกผ่านไปแล้วก็มาดูทางเรื่องของ Volume Control นะครับก็จะมี stand มาให้พร้อมนะครับผม ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเปิดปิดเจ้าตัวลำโพงขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีสถานะบอก Volume หลักๆหมุนได้เรื่อยๆครับจนถึง50นะครับผมแล้วก็ ลดลงมาได้ แล้วก็กดที่ปุ่มตรงกลางนะครับ กดปุ่มตรงกลางปุ๊บก็จะเจอแล้วว่าเราสามารถที่จะตั้งปรับ ซับวูเฟอร์อยากให้ดังเท่าไหร่นะครับ สามารถตั้งติดลบได้นะครับ แล้วก็ไปจนถึง max สุดก็คือ 9 นั่นเองนะฮะ เช่นเดียวกันกับอันอื่นๆ ก็คือ front rear center bass treble ก็คือเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ light นี่น่าจะเป็นเรื่องของความสว่างของหน้าจอนะฮะ โอเค แล้วก็ volume หลักนะฮะวนกลับมาแค่นี้ แล้วก็ทางด้านรีโมทของเขาเนี่ย volume control เนี่ยจะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ คือเราไม่สามารถเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าถอดๆใส่ๆเพราะว่าเขารู้แล้วว่าถ้าเกิดคนที่ต้องการใส่หูฟังเนี่ยก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับผม เช่นเดียวกันนะครับก็จะมี รีโมทคอนโทรล เวลาเรานั่งดูหนังแบบโอ้โห entertain เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เบาเสียงเพิ่มเสียงจากตรงนี้ได้นะครับ ไม่ต้องลุกมาปรับที่ตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะฮะ แล้วก็สาย audio in out in นะครับตรงนี้ที่จะแบบว่าเสียบเข้ากับ input ตัวอื่นได้ แล้วก็ให้มาออกลำโพงตัวนี้นะครับผม ครับผมก็ดูในส่วนของลำโพงเล็กๆน้อยๆกันไปแล้วนะครับ ตู้ที่ใหญ่ที่สุดก็คือตู้ซับวูเฟอร์ตัวนี้นั่นเองนะฮะ คือหนักมากนะครับ ยกคนเดียวก็แทบจะไม่ไหวนะครับสำหรับกล่องของซับวูเฟอร์เจ้า S550 ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นทุกๆอย่างของชุดลำโพงตัวนี้ก็คือจะ Input เข้ามาแล้วก็ Output ออกมาจากตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จากทางด้านหลังนะครับผมนี่ ก็จะมีเขาจะมีระบุไว้ชัดเจนว่าเสียบเข้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าซ้าย หรือหลังซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ controller เนี่ยจะเสียบต่อตรงเข้าตรงนี้เป็นลักษณะสายเหมือนคล้ายๆกับปลั๊ก VGA นะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ การติดตั้งไม่ยากมาก ถือว่าปรับจูนได้ง่ายทีเดียวนะครับ
แค่เสียบให้ตรงกัน
ใช่แค่เสียบให้ตรง ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเสียบแล้วมั่วไปเราก็สามารถที่สลับไปสลับมาได้เช่นกันนะครับ ตัดเข้ามาในส่วนของการทดสอบการติดตั้งนะครับ หลังจากที่เราเสียบสายไปแล้วเนี่ย ก็มาเช็คกันว่าสายที่ท่านเสียบไปเนี่ยมันจะมั่วหรือเปล่าทิศทางจะผิดหรือเปล่านะครับ เราสามารถที่จะเช็คได้ในตัว Windows นะครับ ก็คือเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็กดขึ้นมาที่ Sound เราจะเห็นว่า จะมีชื่อของตัว Sound Driver ขึ้นมานะครับ อย่างของเครื่องพี่แว่นเนี่ย ก็จะเป็น Sound on Board นะครับผมที่เป็นชิป Realtek นะครับ ก็จะรองรับในส่วนของ 5.1 อยู่แล้ว แล้วก็กดปุ่ม Config ขึ้นมา มันจะมีให้เลือกนะครับเป็น Stereo นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เราก็เลือก 5.1 Surround แล้วเราก็เลือกตามตำแหน่งที่เขามีให้นะครับ แต่อย่างเงี้ยผมเลือกที่จะเอาซ้ายหลังขวาหลังเนี่ยอยู่ทางด้านหลังเลยนะครับ ไม่ได้วางทางด้านข้างนะฮะ ก็แบบนี้นะฮะ เลือกปุ๊บ เรากดเลยครับ ซ้ายออกไหม ซ้ายออกนะครับผมขวาออกไหมออกนะครับ ตรงตามตำแหน่งทุกอย่าง front center ตรงนะครับ ซ้ายหลัง ขวาหลัง แล้วก็ซับวูเฟอร์ โอเค ถ้าเกิดคุณเช็คแบบนี้แล้วมันตรงเนี่ย ก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานกันได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมารับชมภาพยนตร์นะครับ เต็มอิ่มกับอรรถรสของ 5.1 จากทาง Edifier A550 ตัวนี้นะครับผมก็ หนังที่ผมเลือกมาทดสอบเนี่ยก็เป็นThe Fast and the Furious Tokyo Drift นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ช่วงที่เป็นฉากแข่งขันเนี่ย เสียงของทิศทางไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เสียงท่อนะครับ ก็จะแยกแยะชัดเจนนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผม ก็มาดูว่าความกระหึ่มเนี่ยจะเป็นประมาณไหนครับ คุณอาจจะรับรู้ได้ไม่เต็มที่ หรือว่ารับไปสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับผม
Looks like Icarus got control of the rods. All that's left is Rourke. Let's go. Rourke must be at the front of the train. Looks like Icarus got control of the rods. All that's left is Rourke. Let's go.
ไม่ให้เราทำอย่างนี้เหรอ ยิงยากสาด ทำไมกระจกเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการใช้งานหรือว่าการทดสอบเจ้า Edifier S550 ตัวนี้นะครับผมก็ผมอยากจะออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าการทดสอบลำโพงเนี่ย เวลาฟังหรืออาจผ่านไมโครโฟนเนี่ยก็อาจจะได้ไม่ได้อรรถรสเต็มที่เหมือนกับผมที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ จากที่ได้ฟังเจ้า S550 ตัวนี้เนี่ยก็พูดได้เลยว่ากระหึ่มนะครับกระหึ่มสมกับความเป็นตัว High End ตัวหนึ่งของทาง Edifier ที่เป็น section ของ Multimedia นะครับผมแล้วก็ระบบ 5.1 เนี่ย แบบตรงเป๊ะตรงเป๊ะนะครับทุกตำแหน่งนะครับผมก็คือรายละเอียดเสียงทุกๆอย่างเนี่ยบางทีเราฟังลำโพงราคาถูกๆหรือว่าลำโพงที่เป็น 2.1 เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินรายละเอียดเสียงเหล่านั้นที่เขา mix มาแล้วในระบบของ DTS หรือว่า 5.1 ต่างๆนะครับผมก็เพิ่งจะได้มาได้ยินเสียงรายละเอียดในวันนี้นี่เองนะครับผม ก็ทาง Edifier เนี่ยได้ เริ่มเข้ามา ตลาดของ gaming นะครับผมเพราะว่าเขาได้บอกว่า ลำโพงต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการดูหนังหรือฟังเพลงอย่างเดียวนะครับผมก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งกับการใส่หูฟังนะครับหลายๆคนอาจจะเล่นเกมไม่ได้จริงจังแล้วก็ต้องการความสมจริงนะครับผมก็ทาง Edifier เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับเจ้า S550 ตัวนี้นะฮะก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่หาซื้อได้ตามห้างไอทีชั้นนำทั่วๆไปนะครับผม ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใจ ว่าอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดีให้มันได้รู้ไป ให้มันรู้ถึงไหม